มาอีกแล้ว คลิปนี้คลิปที่เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ ก็แต่ในวันเดียวกันนี่แหละค่ะ อยากทำให้มันสั้นๆ จะได้อัปโหลดง่ายๆ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตาค่ะ ที่เราแนะนำก็คือจะเป็นในส่วนของ Miss Rose Palette นี่ให้ดูเฉดสี เข้มจริงอะไรจริง นี่ ปึ๊บ แต่ว่ารุ่นนี้ค่ะจะเป็นรุ่นลายเขาเรียกว่าลายหินหินแตก แต่ลายหินแตกตอนนี้ที่นำเข้ามาค่ะ มันมันหมดสต็อก ก็จะเป็นสีแบบนี้แหละ แต่ว่าข้างหน้าเนี่ยค่ะ ข้างหน้ามันจะเป็นกากเพชรโรย แต่ว่ากากเพชรเนี่ยพอเราใช้มันก็หมดไป แต่สีข้างล่างก็ยังเป็นแบบนี้เหมือนเดิม เป็นโทนแม่ค่ะ อย่างเช่นข้างล่างก็จะเป็นดำ เทา เทาอ่อน ชมพู อมส้ม ชมพูอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นสีตามนี้เลย แล้วก็สวอตออกมา แอบลองสวอตแบบว่า <laughs> ให้ ให้ดูสี เห็นแบบว่า ปกติเห็นแต่ภาพนิ่งกันไง นี่คือทำอย่างนี้ให้ดู ตอนนี้ได้โทรศัพท์มาใหม่ I เหมือนกันค่ะ I ฮิตๆเลย ไอ คิว ไม่ใช่โมบายนะ ไอ คิว ถูกแล้วก็ดี ก็จะเป็นตัวนี้ ให้ดูชอบสีนี้ ปึ๊บ นี่ สีมันเข้มจริงอะไรจริง แบบว่า มองไม่ค่อยเห็น เห็นไหม แล้วเวลาเบลนกันแบบว่าใกล้ๆกัน สีมันสวยด้วยตัวมันเองแบบ work อะชอบอะถูกแล้วก็ดีด้วย อืม แต่วันนี้จะทาตาให้ดูตาตัวเองนี่แหละ สมัยก่อนสาวๆ ตอนสาวๆชอบใส่คอนแทคให้ตาแบบเป็น big eye แต่ตอนนี้แก่แล้วก็เลยเริ่มรู้สึกว่าขี้เกียจ ทาตาดีกว่า วันนี้ใส่เสื้อสีเหลือง ก็ทาตาสีเหลือง สีทอง smoky แบบทองทองมั่วๆเอาละกัน จะทาสีเขียวก็ไม่กล้าออกจากบ้านเท่าไหร่ แต่จริงๆสีเขียวสวยมากเลยอะ อ่ะสวยเนาะ เขียวนี้ก็ชอบ นี่ฟ้าเลิศมากอะ ทาสีแบบเอาเบาๆแบบว่าออกจากบ้านได้แล้วกันเนาะ อ่า นี่ก่อน หัวตา เป็นคนแบบว่า แต่งหน้าออกมาแล้วสวยนะ <laughs> ไม่ชมตัวเองนะ แต่ว่า คือ ถามว่าเรียนมาไหม บอกตรงๆว่าไม่ได้เรียน ครูพักรักจำเอา แล้วก็ใช้เครื่องสำอางดีอะเครื่องสำอางดีมีใช้ไปกว่าครึ่ง ที่ถามที่เวลาถ่ายรูปแล้วเห็นหัวตาบิงบิงเนี่ย ก็คือใช้เทคนิคแบบเนี้ย แล้วก็แปรงเปริงไม่ได้เปียกเลย จริงๆไม่ดีนะ เขาต้องแบบว่า สีเข้มสีอ่อนของใครของมันอะไรเงี้ย แต่แมว ขี้เกียจไง เปลืองด้วย <laughs> ใช้เซตเดียวนั่นแหละ เอาอยู่ ไหมก็จะดูแบบ เงาเงาบริงบริง ปึ๊บ แล้วก็ เนี่ยแต่งหน้าแบบพูดตรงๆนะเป็นคนแต่งหน้ามั่วๆแต่มันออกมาแล้วมันก็ศิลปะอะเนาะมันไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัวหรอกว่าต้องทาอันไหนก่อนอันไหนหลัง แล้วก็ตัวนี้เป็นสีดำอ่า ปกติเนี่ยเป็นคน เอาเอาแบบไหนดีเอาดุๆเลยนะก็จะเป็นเนี่ยต้องทำแบบนี้ก่อนอะบล็อกตา อย่างเงี้ย บล็อกอะ เอาข้างเดียวก่อนดีกว่า แล้วก็วาดมันขึ้นมาให้มันเป็นเหมือนเป็นเบ้าตา อ่า ก็กดลงไปให้มันเป็นบล็อกเป็นเบ้า ปึ๊บ แหมก็จะได้บล็อกตาแล้วเนาะ ไหม อันนี้ก็ไล่มันเข้ามา แหมตาเริ่มดูแบบว่าโตขึ้น นี่แบบว่า คลิปนี้มันถ่ายได้กี่นาทีไม่รู้มันจะต่อเนื่องไหมเนี่ย อ่าบล็อกตา เป็นคนแต่งแบบไม่มีทฤษฎีจริงๆนะ แต่ว่าส่วนใหญ่จะทำคิดขึ้นมาเองว่ามันต้องแบบเนี้ยแบบเนี้ยอะไรอย่างเงี้ย อืม เห็นไหม แล้วก็เอามือเนี่ย เกลี่ยให้มันเหมือนคล้ายๆ smoky eye ฟุ้งๆอ่ะ อ่า ปึ๊บ มันก็จะดูแบบว่า มีอะไรอ่ะ มีมิติอ่ะ อืม แอ อือฮึ แล้วก็สีทอง มันจะมีระหว่างเหลืองกับทอง เอาสีอะไรดี เอาสีทองดีกว่าเนาะ ไฮโซนิดนึง ช่วงที่มันเว้นว่างอยู่เนี่ย เติมมันลงไป เห็นไหม ไม่เปลี่ยนแปลงด้วย คนชอบถามว่าทำไมแต่งหน้าสวย แต่งให้บ้าง จริงๆขอบอกให้ว่า มั่วมากเห็นไหม มั่ว แต่สีมันแบบว่ามันกลืนอะ ถ้าแบบว่าสีดำมันเข้มไม่พอก็เอามือค่อยๆ ใช้มือนี่แหละ ง่ายดี ส่วนใหญ่แต่งหน้าใช้มือชอบ แปรงนิดหน่อยแล้วก็มือนิดหน่อย อือฮึ ข้างบนก็เป็นสีอ่อนของเรา ตามเดิม ที่เราเน้นตรงหัวไว้ตอนแรกอะ คือสีนี้คือสีที่เราทาหัวตาไว้ตั้งแต่แรก เห็นไหม มันก็จะมีแบบว่า เนี่ย มันปนกันเองโดยอัตโนมัติอะ เวิร์ก จริง สวยได้ อันนี้ตาล่าง ก็ใช้สีเดิมที่เอาไว้ตรงหัวตา ทำให้มันดูเหมือนโตๆนิดนึง แล้วก็สีดำไล่มาตรงนี้นิดนึง สองข้าง แต่ว่าอีกข้างหนึ่ง ไม่ต้องทำคลิปหรอกเนาะ เดี๋ยวมาเจอกัน โอเค